รวบรวม Honda Civic มาไว้ในคลิปนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหา Honda Civic รถสวยทรงสปอร์ตไว้ใช้งานคลิปนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะส่วนใหญ่ที่ร้านเนี่ยตัว Civic เอฟ ซี จะมีให้เลือกเยอะเลยนะคะมีสีขาวสีบรอนซ์เงินนะคะหรือใครอยากได้เป็น Honda Civic ตัว เอฟ อี โฉมใหม่หนูก็มีให้เลือกเหมือนกันนะคะการันตีรถสวยเกรด A ทุกคันประวัติดีเช็คศูนย์ได้นะคะรถทุกคันถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะไม่มีเล่มชำรุดสูญหายแหล่งที่มาชัดเจนไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำตรวจเช็คได้หมดนะคะใครดูรถไม่เป็นพาช่างมาดูรถได้นะคะรับรองสวยตรงรูปตรงปกแน่นอนนะคะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะใครอยากได้รถสวยๆคุณภาพดีๆกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะคะรวบรวมอัปเดตให้ดูกันทุกวันมีคันไหนน่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวพารับชมในคลิปนี้เลยนะคะเดี๋ยวพาเริ่มจากคันแรกก่อนนะคะสำหรับคันนี้ Civic เอฟ อี เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะคะรุ่นนี้บอกเลยว่าสภาพดีมากๆนะคะได้โฉมใหม่ตัว Minor Change นะคะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง สีบรอนซ์เงินนะคะสีสวยดูแลรักษาง่าย ขับใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่านะคะคันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทป้ายแดงขายล้านกว่าวันนี้ราคามือสองประหยัดไปได้หลายแสนเลยนะคะได้โฉมใหม่ทรงสปอร์ตไปใช้งานเลยออปชั่นมาครบนะคะไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight พร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะบอดี้ตัวรถสวยเดิมช่วงล่างดีขับนุ่มนวลนะคะล้อแม็กอัลลอยสเปคเดิมโรงงานเลยกระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคะ เดี๋ยวพาดูด้านในกัน สภาพใหม่มากๆนะคะพวงมาลัยได้เป็น multifunction นะคะเชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้มีระบบ cruise control แล้วก็รุ่นนี้มีหน้าจอมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะจอ touch screen เดิมแท้โรงงานพร้อมกล้องถอยกับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะคะคันนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะคะใครที่อยากได้ตัวเทอร์โบออกตัวดีๆ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เรทผ่อนฟรีดาวน์จะตกผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถ้าลูกค้าดาวน์เพิ่มค่างวดก็ลดลงตามเงินดาวน์นะคะ ไฟท้ายรุ่นนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะตัว เครื่องยนต์นะคะ i v Tech นะคะตัวเทอร์โบด้านหลังไฟท้ายเป็นแบบนี้ ที่เขาเรียกกันว่า Civic เอฟ อี นะคะจะเป็นโฉมนี้เลย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจนะคะติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน จัดไฟแนนซ์ง่ายอนุมัติไวนะคะเราเป็น dealer ใหญ่มีธนาคารและลีสซิ่งรองรับทุกสถาบันการเงินเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะรถมือสองคุณภาพเกรด A ออกง่ายอนุมัติไวต้องที่ทอโต้เท่านั้นนะคะอ่ะมาต่อกันอีกหนึ่งคันสำหรับ Civic เอฟ ซี นะคะรุ่นนี้ยอดนิยมเลยเป็นสีขาวมุกนะคะคันนี้ปี สองพันยี่สิบ ในราคา ห้าแสนสี่หมื่ เก้าพัน บาท เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล สภาพดีพร้อมใช้ในราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลย คันนี้ก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ สภาพดีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะคะ กระจังหน้ารุ่นนี้โครเมียม สภาพสวยๆนะคะ ขับและดูดีมีภูมิฐานแน่นอนนะคะ ทรงสปอร์ตเลยมาพร้อมกับล้อแม็กสีเทาดำนะคะ สเปคเดิมโรงงานแบบนี้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็รุ่นนี้มี LaneWatch ด้วยนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นโลนะคะ ประวัติดีเช็คศูนย์ได้ สภาพดีมากพวงมาลัย multifunction นะคะ ระบบ push start หน้าจอกล้องถอยมีมาให้ครบนะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มีระบบ auto brake hold เบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าคนขับนะคะ ขับดีช่วงล่างดีทรงสปอร์ตนะคะ นี่กว้างขวางแบบนี้เลย แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ Civic เอฟ ซี นะคะ ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นรูปตัว C แบบนี้นะคะ ที่เขาเรียกกัน Civic เอฟ ซี ไฟท้ายเป็นแบบนี้เลยนะคะโฉมนี้ก็จะเป็นโฉมนิยมมีให้เลือกหลายรุ่นหลายคันนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ ติดฟิล์มแล้วรอบคันปี สองพันยี่สิบ ราคาจับต้องได้นะคะ อันนี้เรทผ่อนฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่น นะคะ ถ้าดาวน์เพิ่มค่างวดก็ลดลง คุ้มค่าแน่นอนนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมไม่มีดัดแปลงเปลี่ยนเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราเน้นรถเดิมๆไม่เอารถที่ดัดแปลงแต่งซิ่งตัวรถนะคะ เน้นเดิมๆคันนี้ก็อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะคะ แวะมาดูรถได้เลย ใครดูรถไม่เป็นพาช่างมาดูรถได้นะคะ มีใบเซอร์การันตีตัวรถให้ด้วยนะคะ มีตรวจสภาพตัวรถจากบริษัทกลางที่เขาเข้ามาตรวจรถให้เรานะคะ ตรวจอย่างละเอียดนะคะ body ตัวรถ โครงสร้างต่างๆนะคะ ออกใบเซอร์ให้ลูกค้าด้วย เพื่อความสบายใจในการซื้อรถมือสองนะคะ และคันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย พาดูต่อกันอีกหนึ่งคัน คันนี้ Civic เอฟ ซี เหมือนกันนะคะ รุ่นนี้ก็ หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปนะคะ สภาพดีสีบรอนซ์เงินนะ รุ่นนี้ก็เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายนะคะ คันนี้มาในโฉมปี สองพันสิบเก้า อ่ะ โทษทีปี สองพันยี่สิบ นะคะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ในรถปี ยี่สิบ นะคะ จะเป็นสเปคเดียวกับคันสีขาวเมื่อกี้นี้เลยนะ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โล ปี ยี่สิบ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction คันนี้มี LaneWatch แล้วก็ในส่วนของจอเดิมแท้โรงงานนะคะ ติดฟิล์มแล้วรอบคันช่วงล่างดีขับดี นุ่มนวลนะคะ ภายในกว้างนั่งสบายเกาะถนนดีช่วงล่างคือหนึบมากนะคันนี้นะคะ ใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทักมาได้เลยเดี๋ยวนุกส่งข้อมูลอย่างละเอียดให้นะคะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้ ราคาดีจับต้องได้นะคะ จริงๆแล้ว Honda Civic เนี่ยนุกมองไว้ว่า เป็นรถในฝันของหลายๆคนเลยนะคะ ตระกูล Honda เขาจะออกแบบมาคือเรียบหรูนะคะดูดีดูภูมิฐานนะคะและยิ่งเป็น Honda Civic เนี่ย บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนขับและดูดีมากๆนะคะและไม่ใช่แค่ดูดีเท่านั้นนะคะ การขับขี่ก็ดีช่วงล่างก็ดีนุ่มนวลนะคะภายในกว้างนั่งสบายด้วยทรงสปอร์ตนะคะแนะนำเลยตอบโจทย์แน่นอนนะคะใครสนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยฟรีดาวน์ได้เลยทุกคันอยู่ที่เครดิตลูกค้านะคะถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย พาดูต่อกันอีกหนึ่งคันนะคะ สำหรับคันนี้ก็ Civic เอฟ ซี ตัวท็อปเหมือนกันแต่ว่าจะได้เป็น ปี สองพันสิบเก้า ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถสวยสภาพดีทะเบียนทะเบียนสวยด้วยนะคะทะเบียนป้ายกรุงเทพแบบนี้เลย โครงสร้างบอดี้ตัวรถเดิมๆนะคะสี เหลี่ยมมุมสันรถนะคะเดิมๆเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะคะ นี่ ประวัติดีเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอกล้องถอยมีมาให้ครบนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าคนขับแบบนี้เลย สภาพพร้อมใช้งานนะคะ มีพรมมาให้ด้วยรอบคัน ช่วงล่างดีนะคะไฟท้ายสภาพสวยตัวนี้นะคะจะ เป็นเครื่องยนต์ ไอ วี เทค นะคะเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดสำหรับ Honda นะคะก็จะใช้เครื่องยนต์ตัวนี้ ตลอดเลยนะคะสำหรับ Honda Civic นะคะเครื่องยนต์ดีทนทานนะคะแล้วก็ ใช้ยาวๆไม่จุกจิกปัญหาน้อยนะคะะใครสนใจ ติดต่อมาได้เลยนะคะราคาดีซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ มีธนาคารรองรับทุกแบงค์นะคะถ้าลูกค้าอยู่ไกลไม่สะดวกในเรื่องของการเดินทางนุ้งมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านทั่วประเทศด้วยนะคะ ก็ได้รถคุณภาพไปใช้แน่นอน พาดูต่อกันอีกหนึ่งคันนะคะ ใครอยาก save งบประมาณลงมาหน่อย คันนี้นะคะตัวรองท็อป หนึ่งจุดแปด ตัว E นะ Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี นะคะปี สองพันยี่สิบ ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ฟรีดาวน์ค่างวดตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าเองนะคะถ้าลูกค้าดาวน์เพิ่มค่างวดก็ยิ่งลดลงตามเงินดาวน์ใครไม่อยากใช้เงินดาวน์อยากได้รถผ่อนสบายราคาดีจับต้องได้คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะโครงสร้างบอดี้ตัวรถเดิมๆไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีมาให้แล้วไฟ daytime running light ก็มีมาให้นะคะแต่ว่าคันนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะแต่ว่าลูกค้าติดตั้งเพิ่มได้เลย ล้อแม็กลายพิเศษนะคะแม็กอลอย two-tone แบบนี้เลย เลขไมล์รถคันนี้วิ่งไปเพียง แปดหมื่นสองพัน โลเท่านั้นนะคะ เป็นระบบ Push Start Smart Entry ภายในโทนสีดำนะคะพวงมาลัย multifunction มี cruise control จริงๆแล้วตัว E เนี่ยออปชั่นก็ครบแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มี LaneWatch นะคะ LaneWatch ก็คือตัวกล้องที่ มองมุมอับด้าน ด้านซ้ายตัวรถนะคะ ก็ ตัวนี้ยังไม่มีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว อี แอล มีแล้วนะคะ สภาพดีเลย เป็นระบบ Push Start นะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมทุกคัน หัวใจหลักของรถมือสองเราต้องดูเครื่องยนต์นะคะ ถ้าลูกค้าซื้อรถสักหนึ่งคันเน้น คุณภาพนะคะ เน้นใช้ยาวๆ ดูเครื่องยนต์เป็นหลักเลยนะคะ ถ้าเครื่องยนต์ดีทนนะคะ ไม่มีชนหนักใดๆมา ทำให้โครงสร้างเสียนะ ลูกค้าซื้อไปใช้งานได้ยาวๆ ไม่จุกจิกแน่นอนนะคะ แต่ถ้า บางคนเนี่ยดูรถไม่เป็นแล้วไปซื้อรถที่ถูกกว่าท้องตลาดเยอะมากๆ อันนี้ลูกค้าสันนิษฐานได้เลยว่ารถมันต้องมีอะไรแปลกๆนะคะ บางทีแบบราคาถูกเกินจริงนะคะ รถสเปคเดียวกันแต่ราคาถูกเกินจริง อันนี้สันนิษฐานได้เลยว่ารถอาจจะมีชนมาหรือเปล่าไปดูรถก่อนนะก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ เพราะบางที ซื้อรถมือสองไม่ได้ดูแค่ราคานะคะ ต้องดูสภาพด้วย บางทีเนี่ย รถไม่น้อยอาจจะมีชนนะคะ เป็นไปได้หมดนะคะ แต่ของเรารับประกันรถทุกคัน รถไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ชนหนักก็หมายถึงว่า ชนจนแบบโครงสร้างเสียใดๆ คือไม่มี แต่ถ้าแบบริ้วรอยเล็กๆน้อยๆตั้งแต่ใช้งาน อันนี้มีบ้างอยู่แล้ว รถมือสอง มันต้องผ่านการใช้งานนะคะ เพราะฉะนั้นมีบ้างอยู่แล้ว แต่เราเก็บงานให้นะคะ แต่ถ้าแบบชนหนักพลิกคว่ำ จมน้ำใดๆ ก็คือไม่เอาเข้ามาอยู่แล้วนะคะ ตรวจเช็คได้หมด นะ เล่มมีพร้อมโอน ตรวจสอบตรวจเช็คได้นะคะ แหล่งที่มาเราชัดเจนแน่นอนรถทุกคันนะคะ นี่แล้วคันนี้นะใครสนใจ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ติดต่อมาได้เลยนะคะ พาดูต่ออีกหนึ่งคัน นะคะสำหรับคันนี้ สภาพดีอีกหนึ่งคัน ตัวนี้เป็น Civic เอฟ ซี นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะเป็นตัว E เหมือนกันนะ เดี๋ยวนุกดูปีให้ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า โห คันนี้ราคาถูกมาก สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะคะ คันนี้มาแสนแปดราคา สี่แปดเก้า ถือว่าสมเหตุสมผลนะคะ คันนี้รถล็อกนะ ถ้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างละเอียดก็ทักมาได้เลยเดี๋ยวนุกส่งข้อมูลให้นะคะ คันนี้ราคาดีมาก สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ปลาย เก้าพัน กว่าๆประมาณนี้นะคะ ในเรทฟรีดาวน์ เลขไมล์ประมาณแสนแปดราคานี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะคะ รถสวยโครงสร้างเดิม นี่ เวลาลูกค้าซื้อรถมือสองนะคะถ้าดูรถไม่เป็นนะคะสิ่งที่จะช่วยลูกค้าได้ก็คือพี่พาช่างมาดูรถได้หรือ พี่ขอดูเอกสารตัวรถนะคะ ใบตรวจสภาพตัวรถอะไรแบบนี้ก็คือ เพื่อความมั่นใจนะคะประกอบการตัดสินใจในการดูรถได้เลยนะคะ นี่มาลองนั่งลองเทสลองขับก่อนได้ นะคะแต่ว่าเราก็รีวิวตรงรูปตรงปกทุกคันนะคะ เห็นอะไรก็พูดไปแบบนั้นนะรถสภาพเดิมๆนะคะสภาพสวยน็อตไม่ขยับเห็นอะไรพูดไปแบบนั้นนะคะรถคันไหนมีแบบอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานนะคะมีเบียดมาบ้างเล็กๆน้อยๆนี่ก็แจ้งตามตรงนะคะรถทุกคันตรวจสอบได้หมดนะคะ รถสวยดูไม่ยากนะคะรถสวยดูไม่ยาก นี่สภาพดีอีกหนึ่งคันนะใครสนใจ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทติดต่อมาได้เลยนะคะพาดูต่ออีกหนึ่งคัน Civic เอฟ ซี รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเหมือนกันตัว อี แอล นะคะ Civic เอฟ ซี อี แอล ก็มีให้เลือกเยอะเพราะว่าตอนนี้ราคาดีนะคะแต่ก่อนนะถ้าเป็นรุ่นนี้ เป็นมือสองแรกๆนะขายอยู่โหเจ็ดแปดแสนวันนี้ราคาประมาณสี่ปลายห้ากลางๆนุกถือว่าราคาแบบน่าซื้อมากๆนะคะ แล้วได้รถสวยด้วย อย่างคันนี้ก็ราคาดีนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นโลปีสองพันสิบเก้านะคะ ไมล์แสนห้าก็ถือว่ากลางๆกำลังดี นะคะ เราขายไมล์แท้ทุกทุกคันนะคะก็ จริงๆไมล์สองแสนก็มีนะสำหรับรถบางคันแต่ว่าสภาพสวยเราก็ซื้อเข้า ไมล์อาจจะแบบ สองแสนแต่ว่า ราคาถูกโครงสร้างเดิมโอ้โหลูกค้าชอบนะคะบางคนแบบ มาดูรถจริงนะคะชอบเลยบางทีเนี่ย หลายๆอย่างประกอบกันนะคะทั้งบอดี้ตัวรถสภาพตัวรถ ราคาตัวรถนะคะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะคะอย่างที่บอกรถสวยไม่ได้ดูแค่ อย่างเดียวไม่ได้ดูแค่เลขไมล์ไม่ได้ดูแค่โครงสร้างตัวรถนะคะต้องดูหลายๆอย่างประกอบด้วยนะคะ อ่ะก็เผื่อเป็น ทางเลือกให้ลูกค้าตัดสินใจนะคะหรือใครที่ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะดูคันไหนดีทักมาหานุกได้เลยเดี๋ยวนุกแนะนำให้นะคะ ก็เอาตามที่ลูกค้าชอบตามงบลูกค้าเรทผ่อนที่ลูกค้าโอเค รับได้นะคะก็ทักมาปรึกษาพูดคุยกันได้นะคะ นี่ และนี่ก็คือ โซนนะคะ Honda Civic ของเราได้จริงๆยังมีในสต็อกอีกเยอะเลย คลิปนี้อาจจะพูดผิดพูดถูกตรงไหนยังไงบ้างก็ขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ อ่าขออภัยลูกค้าด้วยถ้าใครเข้ามาใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยหรืออยากได้รถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะที่นุกยังไม่ได้รีวิวในช่องนี้พี่คอมเมนต์บอกไว้ในคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวหยิบรถสวยๆมารีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะคะก็ฝากรถทุกคันนี้ไว้ด้วยนะคะชอบคันไหน ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวส่งรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมให้อย่างละเอียดนะคะ ก็ฝากรถทุกคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหน ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ